สวัสดีครับ กลับมาพบกับ DooNoob Channel วันนี้ยังอยู่กันในเกม Escape from Tarkov Quest ที่เราจะทำวันนี้นะครับ ชื่อว่า Sanitary Standards Part 1 นะครับ ซึ่งเป็น quest ของ Therapist นะครับ quest นี้นะครับก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ มันจะยากตรงการหาของนี่แหละครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องหาก็คือ Gas Analyzer นะครับ เหมือนวิทยุนะครับตามรูปนี้เลย ซึ่งเจ้า Gas Analyzer นะครับ สามารถ drop จากศพ scav นะครับ แล้วก็พวกกระเป๋า พวกแจ็คเก็ตต่างๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับเราก็มีอีกวิธีหนึ่งในการหานะครับ ซึ่งจะอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Factory นะครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องมีนะครับ ก็คือกุญแจที่ชื่อว่า Pumping Station Back Door และ Front Door นะครับ ซึ่งการที่เราเปิดเข้าไปในห้องนี้ใน map Factory นะครับ ต้องบอกว่ามันมีโอกาสเจอค่อนข้างสูงกว่าที่อื่นนะครับ ที่เราจะเจอ Gas Analyzer นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปที่ map Factory กันเลย ตอนนี้เราก็ทำการซื้อกุญแจนี้ไว้ทั้ง 2 อย่างแล้วนะครับ เอาละครับ เมื่อเรามาถึง map Factory แล้วนะครับ จุดที่เราจะต้องไปฟาร์มไอตัว Gas Analyzer นะครับ จะชื่อว่า Pumping Station ครับ ตามแผนที่นี้เลย เดี๋ยวเราวิ่งไปกันนะครับ จุดนี้นะครับที่ชื่อว่า Pumping Station นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้กุญแจไขประตูเข้าไปดูนะครับ ว่าเราจะเจอ Gas Analyzer หรือเปล่าก็เท่ากับว่าเราเปิดมาครั้งนี้ครับโชคไม่ดีนะครับ เราไม่เจอ Gas Analyzer นะครับ รอบนี้ก็ไม่เจอนะครับ แต่ว่าหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ Gas Analyzer เมื่อเราได้เจ้าตัวนี้แล้วนะครับ เราก็ไปส่งมอบให้กับ Therapist นะครับ ส่งมอบให้ Therapist เสร็จปุ๊บก็เป็นอันสิ้นสุด quest นี้นะครับ แต่ว่า quest นี้จะใช้เวลาในการหา Gas Analyzer นานนิดนึงครับ แล้วแต่ดวงครับ แล้วแต่ดวงของแต่ละคน ก็เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่อง DooNoob Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ